ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัญหาฝ้าเพดานรั่วซึมเป็นอีกปัญหาหนึ่งในที่พักอาศัยที่พบเจอได้บ่อย เนื่องด้วยสภาพภูมิอากาศของประเทศไทยที่ร้อนชื้นและมีฝนตกมากจึงทำให้น้ำรั่วซึมได้ อย่างไรก็ตามปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่และสามารถจัดการเองได้ โดยในวันนี้เรามีวิธีการซ่อมฝ้าเพดานน้ำรั่วมาแนะนำ อย่างไรก็ตามก่อนลงมือซ่อมควรทำการสำรวจก่อนว่าฝ้าเพดานรั่วซึมมีสาเหตุมาจากอะไร เพื่อจะได้เลือกวิธีการจัดการแก้ไขได้อย่างถูกวิธี ปัญหาความชื้นสะสมบนฝ้าเพดาน ปัญหาฝ้ามีความชื้นสะสมเป็นปัญหาสุดคลาสสิกที่พบได้บ่อย ซึ่งส่วนใหญ่มักจะพบปัญหานี้บริเวณชั้นสองใต้หลังคาหรือดาดฟ้าบ้าน และบริเวณชั้นล่างในกรณีอยู่ใต้ส่วนที่เป็นห้องน้ำหรือบริเวณที่วางท่อภายในอยู่เหนือศีรษะ ซึ่งปัญหาดังกล่าวอาจเกิดได้จากสามปัจจัยด้วยกันดังนี้ หนึ่ง น้ำรั่วซึมจากหลังคามักเกิดขึ้นในช่วงที่ฝนตก หากหลังคาบ้านหรือดาดฟ้ารั่วจะทำให้น้ำไหลลงมายังเพดาน ส่งผลให้ฝ้าบวม ขึ้นรา และอาจทะลุได้ สอง น้ำรั่วซึมจากภายในบ้าน กรณีท่อภายในบ้าน หรือท่องานระบบสุขาภิบาลชำรุด อาจทำให้น้ำรั่วไหลออกมา ส่งผลให้ฝ้ารั่วซึมได้ นอกจากนี้ หากไม่ได้ปูวัสดุกันซึมก่อนปูกระเบื้องในห้องน้ำ ก็อาจทำให้น้ำซึมเข้าผนัง และทำให้ฝ้าเพดานชั้นล่างซึมได้เช่นกัน สาม น้ำรั่วซึมจากภายนอก มักเกิดจากการแตกร้าวของผนังปูน ทำให้น้ำฝนที่สาดโดนบ้าน ไหลไปรวมกันที่ฝ้าเพดาน ส่งผลให้ฝ้าชื้นและรั่วซึม การแก้ไขปัญหาความชื้นสะสมบนฝ้าที่ปล่อยไว้นานและไม่ได้รับการแก้ไข อาจทำให้ฝ้าเปื่อยและหลุดร่วงลงจากโครงลงมาได้ในที่สุด ดังนั้นการซ่อมฝ้าเพดานน้ำรั่วที่เกิดจากสาเหตุดังกล่าว ควรซ่อมแซมในส่วนที่เป็นต้นเหตุเสียก่อน เช่น ปัญหาท่อน้ำภายในรั่ว ดาดฟ้ารั่วซึม หรือผนังปูนแตกร้าว จากนั้นจึงทำการเปลี่ยนและซ่อมฝ้าเพดานน้ำรั่วเฉพาะในส่วนที่ได้รับความเสียหาย โดยต้องตรวจสอบว่าโครงฝ้าและแผ่นอยู่ในสภาพสามารถใช้งานต่อไปได้หรือไม่ สอง ปัญหาแผ่นยิปซัมไม่กันชื้น แผ่นยิปซัมเป็นวัสดุที่นิยมนำมาใช้ทำฝ้าภายในและผนังเบาเพื่อกันห้องต่างๆภายในบ้าน ซึ่งการใช้แผ่นยิปซัมที่ไม่ได้มีวัสดุเคลือบกันความชื้น อาจทำให้น้ำซึมเข้าไปข้างใน หากมีปัญหาน้ำรั่วภายในบ้านเกิดขึ้น ส่งผลให้แผ่นฝ้าบวม เกิดปัญหารั่วซึม และมีโอกาสร่วงหล่นได้ในที่สุด การแก้ไขปัญหา ปัญหาที่เกิดจากวัสดุไม่ทนต่อความชื้น สามารถเลือกใช้ยิปซัมรุ่นทนชื้นได้ แต่ในบางครั้งถ้าใช้ฝ้าแบบทนชื้น จะไม่เห็นว่ามีรอยความชื้นทำให้มีน้ำขังอยู่หรือสามารถเลือกใช้แผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ ซึ่งเมื่อมีการรั่วซึมข้างบนจะมีรอยน้ำ แต่แผ่นมีคุณสมบัติต้านทานกับความชื้น เมื่อแก้ไขปัญหารั่วซึมที่สาเหตุแล้ว การซ่อมแซมฝ้าจะง่ายกว่า เพราะแค่รอให้ความชื้นหายก็สามารถทาสีทับได้
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่